ดาราสาวเจอทักเป็นลูกหลานพญานาค มูขอพรได้100 ล้านจริง อีกหนึ่งตัวแม่เรื่องสายมูสำหรับเนยโชติกาเดินทางไปมาแล้วทั่วประเทศ วันนี้เธอจะมาเปิดใจเล่าในรายการ คุยแซ่บโชว์กับการมูจนปังขอได้เงิน100 ล้าน เนยเล่าว่ามีความศรัทธาในองค์พญานาคมากๆ ก่อนหน้านี้ชอบดูหมอดูก็ดูหลายหมอ ทุกคนจะบอกว่าเป็นลูกหลานพญานาค แล้วเขาจะทายถูกว่าเราจะชอบสร้างบ้านอยู่ริมน้ำ หรือเราค่ะชอบน้ำเป็นพิเศษ แต่ตัวเราไม่เคยสัมผัสได้แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งไปนั่งสมาธิตรงวัดป่าคลอง11 สมัยที่เขายังไม่สร้างใหญ่โตหลายปีมาแล้ว สมัยเงียบๆไปนั่งสมาธิแล้วออกมาระลึกว่า ถ้าลูกเป็นลูกหลานพญานาคจริงๆก็ขอให้มีอะไรมาทำให้รู้สึกสัมผัสได้ แล้วออกมาปุ๊บน้ำจากนิ่งๆ ก็เป็นคลื่นยาวมาก ตกใจมากขนลุก แต่มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ครั้งนั้นที่อธิษฐานจริงๆ แล้วก็ขนลุกสู้มาก และพอสัมผัสได้ปุ๊บรู้สึกว่าศรัทธาเราเพิ่มสิ่งที่เราทำมันไม่ได้เสียหาย ก็เพิ่มขึ้นเลยส่วนที่ที่บอกว่ามูขอไข่ออ่าง100 ล้านได้100 ล้านก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับองค์พญานาคบ้าง เป็นสายที่เกี่ยวกับพญานาคเหมือนกัน แต่ว่าเมื่อก่อนยอมรับว่าดูดวงหลายที่ แล้วก็มูเยอะ ต่างกับปัจจุบันตอนนั้นพอไปไหว้ที่นี่ก็ขอยอดเดือนนี้ พอไปที่นี่ก็ขอยอดไตรมาสหรือรายปีซึ่งจำไม่ได้ มันมีอยู่ครั้งหนึ่งไปทำบุญที่เชียงใหม่ เขาจะมีการรดน้ำมนต์ไปประมาณ 4-5 คนรดน้ำเสร็จจะมีการโยนหม้อดินเผาที่ต้มพวกเครื่องอบสมุนไพร พระจะเป็นคนอาบน้ำมนต์ให้เราเขวี้ยงไปบนหิน มีของเนยคนเดียวที่ไม่แตกเขวี้ยงถึง3 รอบ ของคนอื่นแตกง่ายๆเลยของสามีเนย2 รอบของเนย3แตกรอบที่4 ตอนนั้นน้ำตาจะไหลแล้วตกใจว่าเราไปทำอะไรไว้ แล้วพระท่านก็บอกว่า คนนี้น่าจะไปติดสัญญาอะไรไว้กับใครที่ไหน อยากให้ไปแก้นะ ส่วนสามีเขาบอกว่าไปด้วยใช่ไหม เราเป็นคนตามเขาไปใช่ไหม ช่วยกันคิดให้ออกว่าที่ไหนแล้วกลับไปแก้ มันแปลกมากจากที่พระท่านบอกเรามูหลายที่มาก เรานึกออกขึ้นมาเลยว่าเป็นที่ไหน เป็นอาจารย์คนหนึ่งที่เรานับถือก็อาจจะบนไว้ นึกออกปุ๊บเลยไปแก้ แต่จริงๆตอนนั้นไปแก้2ที่ ทำศาลาปฏิบัติธรรม เขาเรียกว่าสายสัญญาอยู่แถวแถวเขาใหญ่แล้วก็ทำกฐินด้วยชุดใหญ่ ทำศาลาประมาณ 1.5 ล้านทำกฐินอีกทุกอย่างประมาณ2 ล้าน หลังจากที่ทำแล้วก็ดีหนึ่งเราสบายใจขึ้นแล้วอีกอย่างเราอยากลองของก็ไปใหม่ เราไปอาบน้ำมนต์ใหม่ ดูว่าหลุดหรือยังพอเคลี้ยงแตกเลยมีความรู้สึกว่าแบบสิ่งที่ไม่น่าเกิดขึ้นได้มันก็เกิดขึ้น แต่อันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ